ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของ Yamaha ในการเตรียมแผนเปิดให้จับจอง YZF-R สาม รุ่นใหม่ล่าสุดของปี สองพันสิบเก้า ภายหลังการเปิดตัวเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่ผ่านมา หลายคนก็เฝ้ารอคอยครับว่าเมื่อไหร่ YZF-R สาม จะวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการ สรุปแล้วนะครับ อาร์ สาม จะเข้าสู่ตลาดเมืองไทยในช่วงกลางเดือนธันวาคมที่จะมาถึง โดยในงาน Motor Expo สองพันสิบแปด ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน ถึงวันที่ สิบ ธันวาคมนั้น จะมีการเปิดให้จองอย่างเป็นทางการ ซึ่งทางผู้บริหารยามาฮ่าได้มีการประกาศราคาไว้แล้วว่าจะไม่เกินไปกว่า สองแสน บาทแน่นอน ซึ่งการเปิดจองครั้งแรกของ YZF-R สาม นั้นอาจจะเป็นราคาแนะนำที่สุดเซอร์ไพรส์ก็เป็นได้ เพราะว่าขณะนี้ อาร์ สาม เป็นเพียงโมเดลเดียว หรือว่ารุ่นเดียวที่มีการติดตั้ง Upside Down หน้า ในมอเตอร์ไซค์ขนาด สามร้อยถึงห้าร้อย ซีซี ให้ความโดดเด่นที่แตกต่างไปจากคู่แข่งขัน เช่น Ninja สี่ร้อย หรือว่า ซี บี อาร์ ห้าร้อย อาร์ นั่นเองครับ ต้องอย่าลืมครับว่า อาร์ สาม นั้นมีการปรับโฉมดีไซน์ใหม่ทั้งคัน ไฟเร่งหน้ามีการออกแบบให้ลู่ลมตามหลักแอโรไดนามิกที่ดีขึ้น ส่งผลให้มีความเร็วปลายที่เพิ่มมากขึ้นถึง แปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงในอุโมงค์ลม ด้วยดีไซน์และความเร็วที่เพิ่มมากขึ้น บวกกับ Upside Down หน้าที่เป็นจุดเด่นสำคัญของ อาร์ สาม ในครั้งนี้ ทาง Yamaha เองก็มีความคาดหวังครับว่าการเปิดให้จองอย่างเป็นทางการในงาน Motor Expo ที่จะมาถึง จะมีด้วยการจับจองที่สูงเกินความคาดหมาย ขอให้การเปิดราคาครั้งนี้ของ Yamaha นะครับ คุมราคาให้ได้ในจุดที่เหมาะสม ต้องบอกเลยครับว่าความเหนือชั้นของ Upside Down ให้ความหล่อที่มากกว่า แตกต่างจากค่ายอื่นอย่างชัดเจน หลายคนบอกเลยครับว่าซื้อ อาร์ สาม เพราะ Upside Down หน้าเพียงจุดเดียวเท่านั้น แต่หลายคนก็บอกว่าเรื่องของชุดไฟหน้านะครับ แอล อี ดี แบบใหม่ รวมถึงช่องนำแอร์ตรงกลางที่ให้ความสวยงามคล้ายคลึงกับ YZR เอ็ม วัน รถแข่งของอดีตแชมป์โลกอย่างรอสซี่และบินยาเลสที่มีความเร้าใจ ย้ำอีกครั้งหนึ่งครับว่าการเปิดตัวของ อาร์ สาม ในครั้งนี้มีกระแสข่าวเชิงลึกนะครับว่าจะมีราคาพิเศษที่หลายคนนั้นต้องอดจะไม่ไหวอย่างแน่นอน พื้นฐานเครื่องยนต์นะครับยังเหมือนเดิม สอง สูบเรียง Double Overhead Camshaft แปด วาล์ว สี่ วาล์วต่อสูบ ปริมาตรจริงอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบเอ็ด ซีซี ให้พลังแรงม้าสูงสุด สี่สิบสอง แรงม้า ความเร็วปลายที่ทำได้สูงเกินกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงอย่างแน่นอน และเป็นการเผชิญหน้าครั้งสำคัญของ Yamaha กับ YZF-R สาม ในปีนี้ กับคู่แข่งอย่าง Ninja สี่ร้อย และ ซี บี อาร์ ห้าร้อย อาร์ เรื่องราวของการปะทะกันในกลุ่มมอเตอร์ไซค์สปอร์ตขนาด สามร้อยถึงห้าร้อย ซีซี จะเป็นอย่างไร ติดตามกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ